อืม สวัสดีค่ะเช้านี้มาเบิ่งผู้เฒ่าไพหญ้ากัน ก่อนสิไพหญ้ามาเบิ่งเลาเตรียมอุปกรณ์ก่อน อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
ก้านตัวนี้ก็รอง
อันนี้ อันนี้ไม้กั้นหญ้าเราสิไพแม่นบ่
เออ
อันนี้รองไว้เฮ็ดหยัง
รองบ่ให้มันแจกไปเลยให้มันเป็นชั้น
บ่ให้มัน อ๋อ ให้มันเป็นชั้น
อืม
ไม้กั้นหญ้านี่ยาวเมตรครึ่ง อ้าว ใส่เชือกผูก อันนั้นฝาค่ะเช้านี้มาเบิ่งผู้เฒ่าไพหญ้ากัน เดี๋ยวเบิ่งอุปกรณ์ก่อน อันนี้ นี่คือไม้กั้นหญ้า แล้วก็มีเชือกไว้ท่าไพ อันนี้ไม้ อันนี้คือไม้รองให้มันเป็นชั้นให้รู้ ไม้กั้นหญ้านี่สิใช้ยาวประมาณเมตรครึ่ง ความยาวประมาณเมตรครึ่ง โดนบ่ ไพหนึ่งนี่สิใช้เวลาประมาณจักนาที
แล้วแต่มันสะดวก เราจำกัดบ่ได้ คันหญ้ามันสางดีจั่งซี้มันสะดวกมันก็
มันสาง
ไปเด้อ
งามเป็นระเบียบมันก็
อืม
จับง่ายแม่นบ่
เออจับง่ายมันบ่ มันบ่คล่องทางนั้น
อืม
มันก็ลูดไปเรื่อยได้ คันมันคล่องมันก็อัน
อืม อืม
ก็ใช้เวลา พอได้มันจั่งได้นั่นล่ะ